สวัสดีครับแฟนๆกีฬา volleyball หญิงทุกท่านนะครับเนาะวันนี้บ่าวชนก็จะพามา รับชม ความสุดยอดของน้องบีม พิมพิชยา ก๊กรัมย์นะครับ แล้วก็ทีมคุโรเบะนะครับเนาะ ที่เจอกันกับ ทีมฮิเมจิวิกตอเรียนะครับในวันเสาร์ที่ห้าและก็อาทิตย์ที่หก พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับเนาะ ก็ ความสุดยอดของน้องบีมแล้วก็เพื่อนๆในทีมคุโรเบะนะครับก็คือ อ่ามีความใจสู้เนาะ ใจสู้หลังจากที่โดนนำ วันเสาร์นี่โดนนำสองเซตรวดนะครับแพ้ไปก่อนสองเซตแรกนะครับแล้วก็ สองเซต เซตสามเซตหลังเนี่ยกลับมาชนะได้นะครับแล้วก็ พลิกมาชนะสามต่อสองเซตนะครับไปดูกันครับว่า <coughs> คะแนนที่โดนโดนนำแล้วก็ชนะไปเซตที่หนึ่งแล้วก็เซตที่สองใน วันที่ห้านี่เป็นยังไงนะครับเซตแรกนี่ ฮิเมจิชนะไปก่อนนะครับยี่สิบห้าต่อยี่สิบสองแล้วก็เซตที่สอง ยี่สิบห้าต่อยี่สิบเอ็ดนะครับ ใครๆก็ดูแล้วก็คิดว่า ทีมคุโรเบะของน้องบีม ยังไงก็ต้องแพ้นะครับในเกมวันเสาร์ที่ห้านี้นะครับเนาะ แต่ปรากฏว่าเซตที่สามกลับมาชนะได้ในเกมที่ค่อนข้างสูสีนะครับเอามาชนะได้ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสองนะครับเซตที่สามเซตที่สี่ก็ค่อนข้างที่จะสูสีเหมือนกันนะครับ เอาชนะได้ยี่สิบห้าต่อยี่สิบเอ็ด ส่วนเซตที่ห้าเซตตัดสินนี่นะครับโอ้โหแรลลี่กันยาวเลยนะครับเนาะ ไปดูคะแนนแล้วบางท่านอาจจะว่าเฮ้ยมัน มันเป็นคะแนนปกติหรือเปล่าทำไมไม่ครบยี่สิบห้านะครับที่จริงไม่ใช่นะครับเป็นคะแนน เซตตัดสินคือเซตที่ห้านี่จะแข่งกันแค่ ทีมไหนถึงสิบห้าก่อนถ้าห่างกันสองคะแนนก็จะชนะนะครับแต่ทีนี้แรลลี่กันจนถึง ยี่สิบสามคะแนนนะครับเนาะทีมของน้องบิมเอ้ยน้องพูดผิดนะครับน้องบีม พิมพิชยานะครับเนาะเอาชนะไปยี่สิบสามต่อยี่สิบเอ็ดนะครับ สุดยอดนะครับสุดยอดในการแข่งขันในวันนี้นะครับ เพราะว่าดูแล้วยังไงก็แพ้แน่นอน ส่วนในวันที่หกนะครับ ซึ่ง รูปเกมก็ไม่ต่างจากวันที่ห้าเลยก็แพ้ไปอีกนะครับเนาะ การแข่งขันเริ่มขึ้นก็เซตที่หนึ่งเซตที่สองเลยแพ้ไปเหมือนกันกับ วันที่ห้าเลยนะครับแพ้สองเซตแรกนะครับแล้วก็ สามเซตที่เหลือก็กลับมาชนะได้เหมือนกันเป๊ะเลยนะครับต่างกันตรงที่คะแนนไม่เท่ากันเท่านั้นเองนะครับแต่เซตนี่เท่ากันสามต่อสองเซตเหมือนกันทั้งวัน เสาร์ที่ห้าแล้วก็อาทิตย์ที่หก พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับแล้ววันที่ห้าที่ผ่านมานะน้องบีมก็คว้ารางวัลส่วนตัวนะครับก็คือรางวัล MVP นะครับไปครองแล้วก็วันที่หกเนี่ย ที่จริงน้องบีมน่าจะได้แหละแต่ว่า เพื่อนในในทีมคุโรเบะเป็นคนได้ไปนะครับได้ไป รางวัล MVP เนาะ ก็ไม่เสียใจนะน้องบีมก็ถือว่าทำได้สุดยอดเป็น เป็นทีมที่มีความใจสู้ดีเหลือเกินนะครับเนาะ มาดูตารางคะแนนกันบ้างนะครับผ่านไปสี่เกมนะครับเนาะสี่เกมทุกทุกทีมแล้วนะครับ volleyball หญิงนี่จะมีทั้งหมดสิบสองทีมนะครับ ตารางคะแนนก็คือ แข่งไปทั้งหมด สี่นัดนะแล้วก็มีทีมเดียวที่ยังไม่แพ้ก็คือทีม อาเกโอนะครับยังไม่แพ้นะครับชนะสี่ เกมรวดนะครับแล้วก็เป็นทีมเดียวที่ยังไม่เสียเซตนะครับ ชนะ สิบสองเซตเสียศูนย์เซตนะครับเนาะ ทีมฮิตาชินี่มาอันดับที่สองนะครับแข่งสี่นัดชนะสามแพ้หนึ่งนะครับได้สิบเอ็ดเสียหกคะแนนเสียหกเซตนะครับเนาะขอโทษทีนะครับพูดผิดนะ ส่วนของน้องบีมเนี่ยอยู่อันดับที่เจ็ดนะครับคุโรเบะ อควาแฟรี่นะครับเนาะอยู่อันดับที่เจ็ดครับ แข่งสี่นัดชนะสองแพ้สองนะครับเนาะได้แปดเซตเสียสิบเซตนะครับก็ถือว่า หกเซตนะครับหกเซตที่ได้มาวันเสาร์และวันอาทิตย์นี่ก็ถือว่าสุดยอดนะครับ ใครๆก็ถือคิดว่ายังไงก็แพ้แน่นอนนะครับเนาะทั้งวันเสาร์และวันอาทิตย์แต่ ทีมของน้องบีมนะครับ ชนะได้นะครับสุดยอดมากเลยนะครับเนาะ ส่วนทีมอื่นๆของ ที่มีสาวไทยอยู่ในทีมนะครับก็อันดับที่สามเนาะอยู่ในอันดับที่สามก็ทีม เจ จี มาเวลัสนะครับที่มีน้องแนนทัดดาวนึกแจ้งอยู่ในทีมแล้วก็ ในผมจะดูอีกทีมหนึ่งนะครับของ โอกายามะนะครับโอกายามะ ซีกันนะครับของทีมของน้องโมเมเนาะครับที่อยู่ในทีมแล้วก็ ทีมบอดี้ควีนซีนี่ มีน้องเตยหัตถยาบำรุงสุขอยู่ในทีมนะครับอยู่อันดับที่สิบเอ็ดนะครับส่วน ของ น้องโมเมนี่อยู่อันดับที่เก้าเนาะทีม โอกายามะนะครับอยู่อันดับที่เก้านะครับผม ก็ขอขอบคุณนะครับที่มารับชมรับฟัง คลิปของบ่าวชลในวันนี้นะครับเนาะเพราะว่า ก็ ห่างไปหลายวันนะครับไม่ได้ลงคลิปหลายวันเพราะว่ามี ธุระส่วนตัวนะครับดูแล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ด้วยนะครับ คลิปนี้บ่าวชลลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม